นะครับพระธาตุนาดูน อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ อันนี้ก็มารอบที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ครับผมเพราะว่ามาบ่อยมากก่อนไปทำงาน เริ่มต้นปีใหม่ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ พามากราบไหว้สักการะพระธาตุนาดูนก่อนไปทำงานปีใหม่ครับผม สวยงามมาก ว่า พระธาตุน่าจะร่วง ลมแรง สวยงามมากๆเลยครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วพระธาตุนาดูน พุทธมณฑลอีสาน พระธาตุนาดูนครับผม แล้ว พระธาตุนาดูน คนเยอะมากเลย อ้าว <laughs> คนเยอะมากครับ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยอีกหนึ่งวัน คนก็เลยจะเยอะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับ มีระฆังมากเลย อันนี้คือทำขึ้นใหม่นะครับระฆังแถวนี้ ระฆังเยอะมาก ของ ของเยอะมากครับ พูดผิดครับผม
เวลา ที่ลาเอาตี
พามาชมดอกไม้กันก่อน อันนี้ก็จะเป็นลานดอกไม้ครับผม เราเข้ามาด้านนู้นนะครับ แดดแรงมากเลยครับคนเยอะมากเลยวันนี้ พระธาตุนาดูน อำเภอนาเชือก ไอ้ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามครับผม อันนี้เรามาหลายรอบมากเลยก่อนไปทำงานปีใหม่ครับ ต้องมาไหว้กันครับผม มาบ่อยมากก็พระธาตุนาดูนนี่แหละครับ คนเยอะมากเลยครับผม อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ จะมีงานประจำปีทุกปีครับผมงานพระธาตุนาดูน คนเยอะมากๆเลย ก็วันปีใหม่ครับมาทำบุญกัน หูแดดร้อนมากเลย มาสายแล้วครับวันนี้มาสายมากเลย คนเยอะมากเลยครับอันนี้ก็ทำบุญ ผ้าคลุมองค์พระธาตุผ้าห่มองค์พระธาตุนะครับด้านนี้ คนเยอะมากอ๋อของใหญ่
ก็เลยได้มา
โอ้คนเยอะมากเลยครับ
งานพระธาตุสำหรับที่สามที่สี่แล้ว อันนี้ก็ ในทางปี
โอ้เยอะมากเลย
สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่แล้วสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีสองพันยี่สิบสี่ ทางโยมพ่อโยมแม่ของเราที่ได้ร่วมกันทำบุญในมื้อนี้ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่ว่าเจ็บไข้อาพาธสิ่งใด มารมากว่า สิ่งนั้นบ่ใด ที่เฮาเคยมี
คนเยอะมากเลยครับ
ขอให้ จงพลันสำเร็จ
ด้านนี้ก็จะทำบุญเหมือนกันครับผม อันนี้จะเป็นพระประจำวันเกิด ด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพระประจำวันเกิด เริ่มจากวันอาทิตย์ นี้วันจันทร์ อังคารวันเกิดของเราเอง วันพุธ พฤหัส ศุกร์เสาร์ คนเยอะมากเลยครับผม
นี่เด้ทางนี่เด้ลูก คนเบิ่งกล่องเบิ่งกล่องลุงจอย ยิ้ม ยิ้มใส่กล่องลุงจอยยิ้ม ยิ้ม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 มันหอนแดด
อันนี้ก็ทำบุญเหมือนกันนะครับ มีปลาด้วย ด้านนี้ก็จะมีปลาดุก เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ บรรยากาศโอ้วันนี้คนเยอะมากเลย